สวัสดีค่ะ วันนี้แอดออกมา ใกล้ๆโรงเรียนสวนกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอดจะพาไปไหน จากหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบนะคะ จะเห็นฝั่งตรงข้ามเป็นป้ายรถเมล์ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ นิดเดียวเอง นี่คือร้านกอเจริญนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้โห เจอของดี อ่ะเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลย เอาเขาเขียนอยู่ อันนี้คือร้านกอเจริญนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามีอะไรบ้าง วันนี้แอดไม่ได้เอาไมค์มา เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ก็มีตั้งแต่ CX 01 02 03 มีกริปนะคะ แล้วก็มี launcher ซ้ายนะคะ แบบ wider launcher มี Shelter Drake โอ้ มีกล่องสุ่มด้วย CX 05 White Tiger White Tiger <laughs> Golem
เดือนเครส
Leon Crest Wizard Rod มีแมงป่องด้วย แอดเก็บไว้แล้ว เพราะแอดได้ยินว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย แมงป่องขาดตลาด เราก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะเหมือนฟินิกซ์เราก็เลยเก็บไว้เรียบร้อย Silver Wolf นะคะ Nunbuster Impact Drake Hellhammer มี CX 04ที่เป็นเซตด้วยเนาะ หันมาทางขวาจะเห็นสนาม มีสนามด้วยค่ะ ของแน่นๆ ของแน่นๆ ไม่ต้องไปเบียดที่ไหนเลย มาที่นี่ก็ได้ มีสินค้าอย่างอื่นให้เลือกมากมายนะคะ ลองมาดูได้ พี่ๆที่นี่ใจดีมาก เดี๋ยวไปให้พี่เขาเชิญชวนหน่อยเร็ว <laughs> ตาดา <laughs> หันขวาหน่อยเร็วเชิญชวนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยัง
สวัสดีค่ะ
พี่นกมาใกล้ๆเลย
สวัสดีค่ะ
เชิญชวนเลยพี่
ช่วยอุดหนุนเลยนะคะ ที่นี่มีสินค้าเหมือนที่ห้างเลยค่ะ ค่ะ
วันจันทร์นี้เปิดไหมคะ
วันจันทร์นี้เปิดค่ะ
วันจันทร์ที่5พฤษภาคมนะคะ
ใช
ที่นี่ก็เปิดด้วย
่ ค่ะไม่หยุด
แล้วปกติแนะนำวิธีมาหน่อยค่ะพี่
ก็มาได้ทั้ง BTS
ลงสามยอดก็ได้
ลงสถานีสามยอด
ลงสามยอด
หรือไม่ก็สนามชัยแล้ว
หรือสนามชัยแล้วเดินมา
โอเค
ก็เดินมา
หน่อย
เดินมานิดเดียว
ค่ะ
ข้างหน้าร้านก็มีป้ายรถเมล์มี
มีป้าย
ใช่ค่ะ
สายไล่
รถเมล์
แล้วก็ตรงข้ามกับโรงเรียนสวนกุหลาบ
ผ่านบ้างคะ
7ก
ค่ะ
8253 รถเมล์หลายสายค่ะ สะดวกค่ะ
โอเค
ค่ะ
งั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะ เนี่ยแอดตุนไปแล้วค่ะตุนไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ